นะครับ ตอนนี้
ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้องโคกบ้องไปครับคำนี้เป็นคำสโลแกนของทีมแม่พอดอภิรดีทีมงานเฮา
ผู้นี้เด้อครับเนี่ย
สวัสดีค่ะลูกกบค่ะโอ้สวัสดีครับลูกกบครับ
คนนี้เหรอครับ
สวัสดีครับไททันครับ นะค่ะกินข้าวน้ำกันนะจ้ากินข้าวครับ
ครับ
ไปยักษ์ก่อน
ไปแห้งน้ำตา
ตำหมูหุ้งไหมค่ะ
ปลาน้ำท่วมบ่
ตำหุ้งค่ะน้ำท่วมแต่ว่าตอนตากมากว่าเป็นจีนี่ดอกผู้ไปถอดมันสู้กินแต่จักจังไดหรอกตากินไปเขาเฮ็ดกินบ่เป็นเนี่ยเขาเฮ็ดสู้กิน แซ่บคือเก่า
พระเอกไกลขึ้นหนามึนแต่ เดี๋ยวกินเสร็จนะครับ
มีแต่คนมีแต่คนมาอย่างฉันเลยพี่น้อง
คุณพ่อลูกกบจะพาไปชมอาณาจักร
โอ้ยคุณพอ
เอาคือว่าคุณ
เพชร
พันนะ
พ่อลูก
ลำเพลินโอ้คุณแม่
จ้ะแม่บอกก็เป็นแม่ศูนย์แทนว่ากูจะศูนย์แล้วบ่
คุณแม่นั่งข้างคุณลูกพอดี
กินกินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวจะพาไปส้มอาณาจักรค่ะ มื้อนี้กำลังเพิ่นสิตั้งเวทีพี่น้อง
ครับมือแรง
มื้อนี้ว่าสิตั้งเวทีไลฟ์สดสิให้อ่าพระเอกไก่ลำซิ่งคู่กับอ่า น้องกบน้อย สายลมบุญ
ล่ำเกี่ยวกัน ล่ำเกี่ยวกันเด้อที่นี่
ลำเกี่ยวกันค่ะ
เมื่อวานก็ล่ำเกี่ยวกันไปแล้ว
เมื่อวานลำเกี่ยวกันหงายทองปางงาง
ได้มาไล่พูละสองพันพุ่น
อ่ะหัวมันแซ่บเนาะ
สนใจเห็น่ไหมเห็นเห็นผู้ชายดีกว่าโทรศัพท์ไม่ได้เลย
แซ บบ่แซ่บจังได เลือดเลือดเปิดสือปานนั้นบ่แซ่บเฮ็ดจังไดเฒ่าเอ้ยมาจำตะคำดูพอ ศูนย์ไหนวะ
เห็นผู้ชายดีกว่าเนาะ
จ้ากินข้าวน้ำกันพี่น้อง ตัดหญ้าบ่ทันได้เลี้ยวอยู่พี่น้องค่ะก็เลยบ่ทันได้พาไปเบิ่งอาณาจักร
พี่น้องเอ้ยพี่น้องจะเบิ่งเนี่ย
โอ้ยหางมึงเอ้ยเนาะลูกก็ได้
สีปากกับสีแขนคนแม่จังแม่นคือกันคัก
ตัดหญ้าบ่ทันได้เลี้ยวอยู่พี่น้องค่ะตัดหญ้าแล้วเพิ่นจะให้เป็นนางเอก
นางเอก
แม่ลูกจะบอกเพิ่ม
ตอนนี้สิเหลืออยู่ประมาณสี่ สามไร่ครึ่งก็สิแล้วค่ะอาณาจักรสาวน้อย
ฉายานางเอกอะไรคะนั่นนี่
จ้ากบน้อยสายลมบุญมือแรงค่ะคู่กับเอ่อ
อืม พระเอกไก่
พระเอก พระเอกไก่ค่ะพระเอกผู้กำลังสิเป็นโรคไตค่ะ
ตอนนี้เป็นเบาหวานแล้ว
จ้า
มีแต่คนว่าเด้
พระเอกไก่
เมื่อคืน ฮะ
ตอนนี้คลิปกำลังดังพระเอกไก่ต้องไปเพิ่มน้ำหนักจักห้าโลเนาะอีแม่เนาะ เพราะพระเอกไก่แล้วผอม
พี่น้อง
ขึ้นยากกันอยู่
ผมสิบอกความหนึ่งถูกบ้างเด้อ
สองกันเลยลูก
ความหนึ่งความสองถูกบ้าง
พ่อ ความเดียวพ่อ
เอาเบาเบามาเบามา
ความหนึ่งถูกบ้างเด้อพี่น้อง มีการอีกบ่
บ่เบิดแล้วลูกเบิดแล้วเอาซะ เอาซะลูกเอาซะเบิดแล้ว
นะอันผู้ใดมีความสามารถเฮ็ดให้น้ำหนักไว้ขึ้นได้เขาจะเงิดเลย ยี่หลี
ผู้นี้กินปานใดก็บ่อ้วนผู้นี้กินปานใดก็บ่ลดแม่นบ่ครับ
แม่นอีหลี ว่าผู้นี้บ่กินไปได้ก็บ่ลด
บ่กินกับ บ่กินกับอ้วนค่ะ
อุดมสมบูรณ์เนาะจังมีน้ำนม
พอเรียนบ่กินกับอ้วนแต่ว่าค่ะบ่กินบ่ได้ค่ะแบบนี้สั่น
บ่หวานขึ้น
แต่แม่นบ่หวานความดันกองกันดีเลยค่ะ
จักหน่อยก็เป็นไทรอยด์เด้บัดทีนี้
โอ้ยน้องลูกกูก็ได้ เมื่อวานก็ว่ากูสั่นไงมื้อนี้ยังเอาสั่นเลยใส่ร้อยกูอีกอยู่
แม่ลูกสิบ่พื้นแต่กล่องเขาสู่ฟังเว้างามๆ
แม่บ่อยากเว้า
ออกซื้อบ่ได้ออกซื้อบ่ได้
เราแม่เป็นคนบ่มักเว้าลูก
อืม
ใช่ใช่ใช่สิ
แม่บ่ก็คือแม่ใช่ใช่ใช่แม่บ่มักเว้า
อืม
ที่เราเมื่อวานนี่ยืนอยู่ข้างแม่ไปเดียวเสียค่ะถ้ามีแม่จะบ่ลืมเลยจากจนว่ามื้อนี้ฮอดมือเปิดวงไงว่ากัน
จะไปใจเนาะ
อืมส่วนแม่ไปยืนยืนอยู่กับแม่หันหน้ามาบรรลุนเสียกลับขึ้นมาว่ามาจากเซเว่น
เสีย อืมจะเป็น
ไปกับผู้ใด
อืมจะเป็นเราก่อน
ลงจากเซเว่นมา
อืม
หันไปอีกทางขวาเสีย
มาใส่ไป
ใช้ไปกินข้าว
ห้ามพูดชื่อออกสื่อนะครับโอเค
บ่ออกชื่อค่ะบอกแต่ว่ารถสีแดงแค่นั้น
โอ้โห
บ่ได้แกงลูกบ่ได้แกงตากล้องเลยพี่น้อง
ไปขอเราจำแม่ไปเร็ว
อ่ะ มันบอก ก็เจ้าทะเบียนรถ
ๆบอ
ตีกันเจ้าทะเบียนรถ
ไม่อันเมื่อวานไงที่ยืนอยู่หน้ารถอะ
นี่ยืนท้ายรถครับพี่น้อง เมื่อวานยืนท้ายรถประสานเมื่อตาย
หน้ารถ
เมื่อวานยืนหน้ารถนี่ยืนท้ายรถ
หาคนม่วน
ศูนย์หลาย
ให้แม่จำตะเกียแน่ที่
จะเป็นยังไงก็จะมาทายคนกินของให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเจ้าบ่ก่อก็ถามกันนะ